ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยลูกขอถวายการสอนพระบาลีขอจงเป็นปัจจัยลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ สวัสดีทุกท่านนะคะนมัสการหลวงพี่นะเจ้าค่ะ มีเข้ามาหรือเปล่าไม่ทราบ ตอนนี้เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ตอนนี้อันนี้เดี๋ยวเราทวนให้ใหม่เนาะ อันนี้ทวนตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ทวนให้ใหม่นะ ความจริงมันจะต้องประมาณนี้ใช่ไหมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้มา เดี๋ยวเราทวนตั้งแต่อันแรกให้นะ ตอนนี้หลังจากที่เป็น คาถาเสร็จใช่ไหมคะเอ๊ะตรงนี้คาถาเราพูดไปหรือยังนะคะ เราทวนตรงนี้ไปแล้วยังใช่ไหมคะทวนไปแล้วใช่ไหมคะตรงนี้มันจะมีสรุปง่ายๆนะคะ สรุปอย่างนี้นะคะตรงเนี้ยพอเราปุจฉาปุ๊บเราก็ต้องทำไมคะวิสัชนังนะคะเนี่ย พอปุจฉาเสร็จเนี่ยเราก็จะวิสัชนังพอวิสัชนังแล้วเนี่ยเราก็จะปุจฉาใหม่แล้วก็ตามด้วยวิสัชนังแต่นี้พอประโยคเลียนแบบตรงเนี้ยบางคนไม่ค่อยเข้าใจว่าทำยังไงใช่ไหมคะแล้วก็เอาตัวเดิมเลยตรงเนี้ยเอาตัวเดิมเหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ยเป็นคำถามตรงเนี้ยเพราะตรงนี้เป็นปุจฉาปุจฉาตรงนี้ก็เป็นคำถามถามว่าในที่ไหนอิติดังนี้แต่นี้พอวิสัชนังเป็นการตอบพอตอบเนี่ยเขาก็จะตอบไอ้ตัวที่ถามตรงเนี้ยก็ตอบตัวเนี้ยสาวัตถิยังนะบอกในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิติดังนี้ทีนี้พอประโยคต่อมาเขาก็ถามอีกปุจฉาแล้วก็ตอบแบบนี้นะนี้ตัวเนี้ยเวลาเขาถามเนี่ยเขาก็ยกของเดิมมาทั้งดุ้นเลยทุกอันเนี่ยยกมาเหมือนเดิมเลยนะคะเสร็จแล้วพอเขาถามตรงนี้นะคะเขาจะถามอะไรเขาบอกว่าทรงปารภเนี่ยอารัพภะทรงปารภ ถามว่ากังแปลว่าซึ่งใครปารภกับใครอ่ะอย่างเงี้ยนะคำตอบของตรงวิสัชนังเนี่ยเขาก็ตอบแบบนี้นะคะ อารัพภะเนี่ยเหมือนเดิมนะคะทรงปารภตรงเนี้ยกังเนี่ยซึ่งใครก็ตอบว่าจักขุปาลัตเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าจักขุบาลนะแล้วก็ภาสิตาตัดแล้วตัวเนี้ยยกมาหมดเลยนะตัดแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิติดังนี้ไอตอนถามก็เหมือนกัน ตอนถามเนี่ยเขาก็จะยกของเดิมมาเลยนะฮะอย่างเงี้ยเขายกคำว่าอายัง ธรรมเทศนาเนี่ยพอเขายกมาเสร็จเขาก็จะยกตรงสัทธาเนี่ยสัทธาลานะคะเนี่ยสัทธาลาอันพระศาสดาเนี่ยเสร็จแล้วภาสิตาตัดแล้วตรงนี้เขาตอบจากตรงนี้ตอนที่เขาถามกัตถฐานีตอนตอบต้องตอบอะไรคะสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิติดังนี้แต่พอเขาถามมันใหม่คือปุจฉาเราก็ยกตัวเดิมมายกตัวเดิมคืออะไรปุจฉาอันว่าอันถามว่าอายังธรรมเทศนาเนี่ยอันว่าพระธรรมเทศนานี้พูดเหมือนตอนต้นตรงนี้เลยเหมือนตอนแรกเลยแต่เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ไปเปลี่ยนมาเป็นอารัพภะนะคะแล้วพอตอนตอบก็เหมือนกันก็ตอบอารัพภะแต่ตรงเนี้ยกังเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นอะไรคะเปลี่ยนมาเป็นนี่ นะคะตัวกังเนี่ยเขาถามว่าซึ่งใครก็บอกซึ่งจักขุปาละเถรังเพราะฉะนั้นเวลาเขายกมาเขาจะยกของเดิมมาปุจฉาอันว่าอันถามว่าอายังธรรมเทศนาอันว่าพระธรรมเทศนาสัทธาลาอันพระศาสดาอารัพภะทรงปรารภกังซึ่งใครเสร็จแล้วเขาก็ยกตัวเดิมมาภาสิตานี่ก็ยกภาสิตามาตัดแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี อิติดังนี้ตัวเดิม พอวิสัชนังก็เอาตัวเดิมเหมือนปุจฉามาเปลี่ยนปุจฉามาเป็นวิสัชนังเป็นตอบใช่ไหมอันว่าอันแก้ว่าใช่ไหมคะตัวนี้เหมือนเดิมเลยเนี่ยอายังธรรมเทศนาเนี่ยก็ตอบว่าอะไรอันว่าพระธรรมเทศนานี้สัทธาลาตัวเดิมนะอันพระศาสดาอารัพภก็ตัวเดิมทรงปารภตอนนี้เขาถามนี่นะกังเวลาตอบตรงนี้เราก็ตอบจักขุปาละเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าจักขุบาลภาสิตาตัวนี้เอาเหมือนเดิมมาเลยภาสิตาสาวัตถิยังเนี่ยเอาเหมือนเดิมถึงอิติภาสิตาตัดแล้วสาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอิติดังนี้เป็นแบบนี้ตลอดง่ายๆแบบเนี้ยมันเป็นเรียนแบบก็คือเพิ่มมานิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอื่นเหมือนเดิมอย่างสมมติตรงเนี้ยตอนต้นเนี่ยถามว่าที่ไหนนะ คาถาฐานีแล้วก็ตอบสาวัตถิยังใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยต้องยกของเดิมมา ใช่ไหมคะพอตรงนี้พอปุจฉาถามเนี่ยปุจฉาเนี่ยถามตรงนี้ยังไงใช่ไหมตรงตอบเนี่ยก็ต้องยกไอ้ตัวนี้มาหมดเลยแต่ว่าไอ้ตรงอันว่าอันถามเปลี่ยนเป็นว่าอันว่าอันแก้โอเคนะได้กันหมดแล้วเนาะง่ายๆแบบนี้เองนะทีนี้พออันนี้แล้วค่ะ วันนี้ก็ทวนอันเก่าให้อีก
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจละเอียดแล้วตอนนี้อันนี้ทวนอันเก่า
ชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้ทวนอันเก่าให้นะอันนี้นะพอเราเห็นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฟันหนูแล้วก็กากบาทแปลว่ามันเป็นเลขนอก เวลาเลขนอกเนี่ยอารัปณะเนี่ยมันทำไมคะไม่มี กากบาทแปลว่าไม่มีตัวต่อมาเป็นนิบาตนิบาตอะไรคะต้นข้อความ ใช่ไหมหมายถึงเลขนอกอะนะคะเลขนอกเนี่ยเราก็เริ่มจากอะไรเริ่มจากนิบาตต้นข้อความแล้วก็กาลสัตตมี แล้วก็เริ่มอะไรคะประธาน ทีนี้พอเริ่มประธานเสร็จก็บท ขยายอะไรคะแล้วก็เขียนขอไข่ไปเลยนะขยายประธานอย่างนี้นะคะขยายประธานอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้า นะอยู่ข้างหน้าข้างหน้าใครข้างหน้าประธานบทขยายเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าประธานเสร็จแล้วกิริยาในระหว่างถ้ามีถ้าไม่มีก็คือข้ามไปเลยแต่นี้ถ้ากิริยาในระหว่างเนี่ยไม่มีใช่ไหมคะเราก็จะไม่มีขยายใช่ไหมคะขยายกิริยาในระหว่างจะต้องไม่มีด้วยแต่ถ้ากิริยาในระหว่างมี สมมติมี5ตัว เราต้องทำไมเราต้องทำให้ได้5ตัวเลยอย่างสมมุติตรงเนี้ยเรากั้นกิริยาในระหว่าง นะคะอันนี้เราก็กั้นกิริยาในระหว่างเลย เรากั้นไปจนกระทั่งทำไมจนกระทั่งเราถึงกิริยาในระหว่างมีกี่ตัวก็ตามเนี่ยจนกระทั่งถึงอะไรคะถึงกิริยาคุมภาคตอนนี้พอเรามีกิริยาในระหว่างปุ๊บเราก็ต้องมีข้างหน้าใช่ไหมขยายเลยคะกิริยาในระหว่าง ตัวกิริยาที่เป็นขยายกิริยาในระหว่างจะต้องอยู่ตรงไหนคะอยู่ข้างหน้า ไอ้นะตัวขยายเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วเราได้กี่ตัวสมมุติมี5หรือ6ตัวเราก็ทำจนจบแล้วเราก็ไปต่อกิริยาคุมภาคพอกิริยาคุมภาคเราก็ขยายเลยคะขยายกิริยาคุมภาคอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้ากิริยาคุมภาคโอเคเข้าใจแล้วเนาะตอนนี้พอเรามีเลขใน เลขในเนี่ยเขาก็จะมีประธานของเขาแล้วก็มีกิริยาคุมภาค เท่ากับว่าเลขนอก มีอะไรคะมีประธานแล้วก็อะไรคะมีกิริยาคุมภาคส่วนเลขในก็เหมือนกัน เลขในก็มีประธานแล้วก็มีกิริยาคุมภาคแต่บางครั้งเลขในเนี่ยมีแต่ประธานแต่กิริยาคุมภาคไม่มีอย่างนี้เขาเรียกว่าประโยคอะไรคะลิงคัตถะ โอเคนะอันนี้จะละเอียดนิดนึงเนาะวันนี้ก็คือทวนแล้วทวนอีกเนาะโอเคนะน้องแอลได้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
น้องแอล ค่ะตอนนี้เรามาเจอเลขนอกเสร็จใช่ไหมเราบอกแล้วว่าทำไมเราก็มองเลขนอกไปอย่างเงี้ยมองไปดูจุด full stop เห็นไหมเรามีจุด full stop แปลว่า ประโยคนี้ไปสิ้นสุดตรงไหนตรงจุด full stop เพราะเลขนอกแต่ถ้าเกิดเราเป็นเลขในเนี่ยฟันหนูเราก็วงไว้เลยนะแล้วก็ทำวงเล็บไว้สีน้ำเงินเนี่ยนะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วพอเราเห็นตรงนี้เป็นอิติใช่ไหมคะ อิติตรงเนี้ยเราก็ทำไมเราก็วงปิดเลยแสดงว่าตรงนี้คืออะไรคะเลขใน และเลขในเราแปลจากตัวไหนอารัปณะก่อนแล้วค่อยอะไรแล้วค่อยนิบาตแล้วค่อยกาลสัตตมีแล้วก็ค่อยประธานแล้วพอประธานเสร็จก็ทำไมขยายประธานแล้วพอกิริยาในระหว่างเสร็จก็ขยายกิริยาในระหว่างแล้วพอกิริยา ในระหว่างจบแล้วก็กิริยาคุมภาคก็ขยายเลยค่ะขยายกิริยาคุมภาคอย่างเงี้ยทุกอันแต่บางทีเนี่ยในเนี้ย ในเนี้ยถ้าเราหาไม่มีอารัปปนะ เราสมัยเราก็ข้ามไปเลยข้ามไปเป็นนิบาตนิบาตไม่มีแล้วก็ข้ามไปกาลสัตตมีกาลสัตตมีไม่มีทำไงก็ข้ามไปประธานเลยแล้วพอกิริยาคุมภาคทำไมคะไม่มีก็แปลว่าอยู่ในเลขในเนี่ยก็เป็นประโยคลิงคถะ โอเคไหมคะแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกเรื่องเหมือนกันหมดนะอันนี้วิธีการก็คือเราต้องดูตรงสนธิด้วยอ่ะเรามาดูสนธิอย่างสมมุติตรงนี้เป็นอิติใช่ไหมวิธีการดูอิติก็ดูติตัวเดียว ดูติเสร็จแล้วข้างหน้าอิติเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นสระเสียงยาวเป็นสระอีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าสนธิ ตรงนี้เรียกว่าสนธิสนธิเสร็จแปลว่าเอาสองศัพท์มาแยกออกมา แล้วตอนนี้ศัพท์ตัวนี้ก็แปลได้ศัพท์ตัวนี้ก็แปลได้อย่างนี้เรียกว่าสนธินะคะตอนนี้ตัวนี้เป็นละตัวนี้เป็นสมาสนะตรงนี้เป็นสมาส สมาสอย่างนี้นะคะแปลว่าตัวนี้เอามาแยกได้ไหมคะมาแยกเป็นสองศัพท์ได้ไหมไม่ได้แปลว่าเกิดศัพท์ใหม่ ศัพท์ตัวนี้เป็นศัพท์ใหม่ สมาสนะศัพท์ใหม่ตัวนี้ก็คือแปลตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ตัวเดียว หมายถึงแปลศัพท์ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเป็นอะไรฉัตถีตุลยาธิกรณะพหุนะคะพหุแล้วก็พิหิ แล้วก็สมาสนะคะไอ้ตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรแปลว่ามี แล้วตัวนี้พอวิเศษณะของเขาแปลว่าอะไรเขาแปลว่าผู้แปลว่ามี แล้วก็แปลว่าอัน สมมติเราเอาคำว่าผู้ตัวเดียวแล้วเราก็ต้องตอบไอ้ตัวนี้ที่มันเป็นพหุพิหิสมาสนะมันก็เลยกลายเป็นว่าผู้มีก่อนแล้วค่อยตามด้วย คำศัพท์เขาอะค่ะพอเข้าใจไหมคะตอนนี้พอเสร็จตัวนี้ประโยคแรกเราก็ดูจุด full stop เพราะว่าอะไร เพราะเวลาเราแปลเลขนอกเนี่ยนะเลขนอกก็คือจบที่จุด full stop เราก็เริ่มจากนิบาตเพราะไม่มีอารัปนะหาแล้วก็กีฬาก่อนกีฬาเราก็แปลไปเลยกีฬาได้ยินว่าเสร็จแล้วเราก็หานี่หาไปไม่มีประธานประธานอ่ะเราก็ต้องโยกมาแล้วก็โยกตัวนี้มา มันก็จะมาจากเรื่องเดิมเสร็จแล้วเวลาดูก็ดูตรงนี้ แล้วเห็นตัวนี้มันขยายใช่ไหมมันอยู่ทำไมมันอยู่ข้างหน้าตัวนี้คืออะไรคะขยายประธาน ขยายประธานแปลว่าตรงนี้เป็นอะไรคะปุงลิง เพราะตรงนี้เป็นปุงลิงไอตัวที่เราโยกมาต้องเป็นอะไรคะเป็นปุงลิงแต่ว่าคนละกาลันกันไอสระโอนี่เป็นอะกาลัน แล้วก็คือเหมือนกับใครครับเหมือนกับปุริสะใช่ไหมคะก็คือปุริโสถูกไหมคะก็เป็นสระโอตรงนี้นะคะเห็นไหมเราระบายสีชมพูไว้เสร็จแล้วพอตัวเนี้ย ที่เราโยกมาเราก็ดูจากเนื้อเรื่องในที่นี้ก็คือเศรษฐีใช่ไหมคะเศรษฐีเนี่ย เราก็เป็นอะไรคะสระอีใช่ไหมอีกาลัน ถูกไหมคะแต่ว่าทำไมคะ ตัวนี้มันทำไมคะมันจะต้องหน้าตาเหมือนตัวข้างหน้ามันใช่ไหมคะตรงนี้เป็นปุงลิงเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะปุงลิงแต่ว่าคนละกาลัน คนนี้เป็นอะกาลันคนนี้เป็นอีกาลันตรงนี้เป็นอีกาลันนะส่วนนี้ตรงนี้เป็นอะกาลัน นะพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ระบายสีตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าทำหน้าที่เหมือนกันนะคะ อย่างเงี้ยเป็นปุงลิงเหมือนกันแล้วก็หน้าที่ของเขาตรงเนี้ยคือขยายตัวนี้แปลว่าตัวเนี้ยเขาเป็นประธานเป็นปัทมาวิภัตติตัวนี้ก็จะเป็นปัทมาวิภัตติแต่ตัวจริงของเขาคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นแค่ตัวขยายก็คือตัวคุณนามวิเศษณะก็คือคุณนามโอเคไหมเสร็จแล้วตอนนี้เวลาเราจะแปลเราเห็นอโหสิใช่ไหมเราก็เห็นหอยหีบก็หูธาตุหูธาตุในความอะไรคะมีแล้วก็เป็น อันนี้แปลว่าธาตุที่แปลว่ามีว่าเป็น ตัวที่อยู่ข้างหน้าเขาจะต้องเป็นอะไรคะวิกติเนี่ยวิกติอะไรคะวิกติกตานะคะวิกติแล้วก็กัตตา อันเนี้ยซึ่งแปลว่าเป็นแล้วตัววิกติกตาเนี่ยเขาจะหน้าตาเหมือนใครหน้าตาเหมือนประธาน นะคะก็คือประธานนี่เป็นอะไรคะเป็นปุงลิงใช่ไหมคะแล้วเป็นอะไรคะเป็นปัทมาวิภัตติใช่ไหมคะอันเนี้ยเป็นปัทมาวิภัตติแล้วก็เป็นอะไรคะเอกวจนะ ใช่ไหมคะแล้วตัวนี้จะเป็นสระโอใช่ไหมคะแต่ว่าเขาเป็นปุงลิงปุงลิงแล้วก็เป็นอะไรคะเป็นอากาลัน ทำหน้าที่อะไรเป็นปัทมาวิภัตติใช่ไหมคะเป็นประธานเป็นเอกวจนะเหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็เลยระบายสีไว้ให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมเพราะเขาอยู่ทำไมเขาอยู่ข้างหน้าอโหสิตอนนี้วิกติกตาเนี่ยเขาก็แปลของเขาอยู่แล้วว่าแปลว่าเป็นแต่วิเศษณะเนี่ย เวลาเป็นวิกติกตามันจะเป็นวิเศษณะด้วยเป็นคุณนามด้วยเขาก็แปลว่าอะไรแปลว่าผู้อันนี้ก็ต้องมีคำว่าเป็นแล้วก็ผู้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วค่อยแปลคำศัพท์นะเสร็จแล้วตอนนี้ปรากฏว่าหูธาตุเนี่ยเขาอ่ะมีวิกติกตากี่ตัว1 2 3 4 5ตัวก่อนที่จะถึงจุด full stop เขามีสระโอเห็นไหมคะตรงเนี้ยสระโอแล้วก็ระบายสีชมพูไว้ เห็นชัดๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพวกนี้เป็นวิกติกตาหมดเลยตอนนี้ตัวที่จะอยู่หน้าตัวเนี้ยมีแค่ตัวเดียว แล้วตอนนี้ที่เป็นวิกติกตา4ตัวหลังอะต้องไว้ข้างหลัง คือจะไว้ข้างหน้าแค่ทำไมคะแค่1ตัวเองนะคะที่เป็นวิกติกตานะไว้ข้างหน้าของอโหสิแต่นี้เวลาเราแปลเนี่ยถ้าสมมุติเราแปลตัวนี้ก่อนนะนิบาตต้นข้อความเสร็จเราก็ต้องแปลประธานพอแปลประธานเสร็จบทขยายประธานใช่ไหมคะพอเราแปลบทขยายประธานเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องแปลอะไรคะเราก็มาแปลสมมุติว่าเราแปลตัวสาวัตถิยังใช่ไหมถ้าเราแปลตัวนี้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วค่อยมาแปลอะไรคะค่อยมาแปลวิกติกตาทั้งหมดทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ยนะคะแล้วค่อยตามด้วยอโหสิตัวอโหสิที่มีสาวัตถิยังแปลไปแล้วเนี่ยนะตัวเนี้ยก็จะแปลว่าเป็น นะคะและอะเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าได้แล้วก็แล้วเนี่ยเป็นไหนคะเป็นเนี่ยอีอชตนีนะคะเป็นอชตนีตรงเนี้ยอชตนีแปลว่าแล้ว อันนี้ก็จะแปลอย่างนี้นะคะแปลว่าได้จุดจุดจุดแล้ว แล้วมาจากอชตนีส่วนอะมาจากไหนคะเป็นอะอาคมอะอาคมเนี่ยถ้าอยู่ข้างหน้าที่เป็นอชตนีเมื่อไหร่เนี่ยนะ อชตนีเมื่อไหร่มีอะอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะแปลว่าได้ แล้วตัวหูธาตุตัวเนี้ย เราจะแปลว่ามีกับแปลว่าเป็นในกรณีที่แปลว่าเป็นเนี่ย ก็เพราะว่าอะไรเพราะเราแปลตัวนี้ไปเลยสาวิทยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาเก็บไว้แปลตัวสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็แปลตัวนี้ก่อนทีละก่อนนะนิบาตต้นข้อความประธานบทขยายประธานแล้วก็วิกติกตาวิกติกตาทั้งหมดเลยนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็แปลอะไรอโหสิพอแปลอโหสิตัวเนี้ยแล้วพอมันมีสาวัตถิยังตรงเนี้ยตรงนี้ไม่แปลว่าเป็นแล้วแปลว่ามี ก็คือได้มีแล้ว เพราะเราเอาสาวัตถิยังเนี่ยแปลสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันต่างกันแค่นี้เองเรามาดูนะ วิธีการอันนี้คือสอนไปแล้วนะแต่ว่าพูดซ้ำถ้าเราแปลอโหสิเนี่ยแปลว่าได้มีแล้วในกรณีไหนเอาสาวัตถิยังไว้ตัวสุดท้ายเนี่ยเนี่ยนะสาวัตถิยังเนี่ยมาไว้ตัวสุดท้ายเนี่ยในเมืองชื่อว่าสาวัตถีเนี่ยเราจะแปลตัวนี้อโหสิว่าได้มีแล้วแต่ถ้าเกิดเราแปลไปเลยเนี่ย นิบาตต้นข้อความเสร็จแล้วเศรษฐีใช่ไหมคะประธานบทขยายประธานแล้วก็สาวัตถิยังไอเนี่ยถ้าเราแปลไปเลยเนี่ยอโหสิตอนสุดท้ายของเราจะแปลว่าอะไรแปลว่าได้เป็นแล้วแต่เราต้องแปลวิกติกตาให้จบก่อนที่5ตัวก่อนพอเราแปลจบไปเรียบร้อยเนี่ยอโหสิตัวสุดท้ายตัวนี้แปลไปแล้วใช่ไหมอันเนี้ยได้เป็นแล้วเพราะว่าสาวิทยังต่อจากตรงนี้เลยเนี่ยสาวิทยังต่อจากชื่อมาเนี่ยชื่อว่ามหาสุวรรณแล้วก็สาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีโอเคเราก็เริ่มแปลกันนะคะ ตอนนี้เข้าใจกันหมดใช่ไหมคะโอเคเข้าใจหมดไหมคะอันนี้คือของเก่าทั้งหมดเลยนะ ช่วยตอบนิดนึงว่าเข้าใจดีขึ้น
ค่ะเข้าใจค่ะอาจารย์ ค่ะขอบคุณค่ะ
คืออโหสิเนี่ยไม่มีคนมาบอกนะว่าวิธีแปลว่ามีหรือแปลว่าเป็นเนี่ยทำยังไงอันนี้ก็จะเป็นคนบอก ให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างนี้ เราก็สมมุติว่าเราเอาสาวัตถิยังไว้ที่หลังสุดใช่ไหมเราตัวนี้จะแปลว่าได้มีแล้วนะคะเราก็แปลเลยกีฬาได้ยินว่าเศรษฐีนะเราโยกมานะเศรษฐีอันว่าเศรษฐีเวลาเราโยกมาเรารู้ได้ไงเราก็โยกตัวไหนตัวที่เป็นนามที่เป็นอะไรคะเหมือนเงามันอะตรงนี้มันเป็นปุงลิงตัวนี้ต้องเป็นปุงลิงเราจะเป็นอิทธิลิงได้ไหมไม่ได้เข้าใจไหมแต่กาลันไม่ต้องเหมือนกัน กาลันปุงลิงมีกี่กาลันมี5กาลันถูกไหมคะ มันเลื่อนนะคะ แต่นี้สมมติว่าเป็นปุงลิงใช่ไหมคะมันเลื่อนจริงๆอันนี้นะคะปุงลิงมีกี่กาลันก็มี5กาลันนะคะ5แล้วก็กาลัน เพราะฉะนั้นเนี่ยกาลันจะคนละตัวกันได้นะคะแต่ว่าวิธีการก็คือไอตัวของวิกติกตาเนี่ยจะต้องเป็นวิเศษณะทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะว่าแหวนนะคะพอมันเป็นวิเศษณะมันก็จะแปลว่าผู้เพราะเป็นคนใช่ไหมคะแล้วพอเป็นวิกติกตาก็แปลว่าเป็นแล้วก็อะไรคะผู้แต่นี่คำแปลเนี่ยของแต่ละตัวเราค่อยมาจับ แต่เราต้องได้คำว่าเป็นกับผู้ก่อน เป็นกับผู้เนี่ยคือตรงนี้เขาจะหัก2คะแนนตรงนี้หัก2คะแนนถ้าเราเขียนไปปุ๊บเราไม่โดนหัก2คะแนนเพราะเราทำถูกนะเราก็เริ่มกีฬาได้ยินว่าเศรษฐีอันว่านะคะอันว่านี่เป็นปัทมาวิพัฒน์นะเศรษฐีมหาสุวรรณโนนามะอันนี้คือเป็นชื่อเขาและนามะนี่แปลว่าอะไรแปลว่าชื่อว่านะนามะนี่เป็นนิบาตนะแปลว่าชื่อว่าชื่อว่าตัวนี้ก็ทับศัพท์ไปเลยแล้วก็ตัดไอตัวสระโอออกนะก็เป็นมหาสุวรรณนะและกระดุมพิโกเนี่ยเป็นวิกติกตาใช่ไหมแล้วก็เขียนตัวย่อๆอย่างนี้แต่เราเขียนตัวเต็มแบบนี้นะวิกติกตาเขาก็แปลว่าเป็นแล้วเขาเป็นวิเศษณะก็แปลว่าผู้แล้วตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะแปลว่ามีขุมทรัพย์เนี่ย กระดุมเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยนะเขาก็จะเขียนว่ากระดุมไปเลยนะคะเนี่ยกระดุมพิกะอย่างเงี้ยนะก็คือตัวเนี้ยไม่ต้องมีสระอุแต่ถ้าเป็นบาลีกอไก่สระอุแล้วตัวนี้ไม่เป็นตอดอชดานะมันต้องเป็นตอปะตักนะเพราะอะไรคะเพราะว่าไอ้ตัวของตอปะตักเนี่ยมีในบาลี แต่เป็นภาษาไทยเนี่ยมีแต่ดอชดากับตอปะตักภาษาไทยนะเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นภาษาไทยอันนี้เป็นอะไรคะดอชดา แต่นี้บาลีจะมีดอชดาไหมไม่มีมีแต่อะไรคะตอปะตักอย่างเดียวนะคะส่วนสระอุเนี่ยถ้าเป็นบาลีเนี่ยต้องมีตรงกอไก่สระอุนะแล้วก็กระตุมเนี่ยอ่านว่ากุแล้วก็ตุมนะอ่านว่ากุตุมนะคะกุตุมพิโก แต่ว่าเวลาเป็นภาษาไทยค่ะเขาจะอ่านว่ากุ ดุม พีนะคะหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ กะดุมพีอย่างนี้นะคะเป็นภาษาไทยเราก็เริ่มเลยนะคะเป็นผู้เป็นผู้เป็นมาจากวิคติกตาผู้มาจากอะไรคะวิเศษณะมีขุมทรัพย์เนี่ยเป็นตัวนี้เลยนะคะ คือคำศัพท์เขาแปลว่ามีขุมทรัพย์นะเราก็จำว่า ก็ เราต้องจำว่ากุตุมพิโกแปลว่า มีขุมทรัพย์แล้วตอนนี้อัดโถนะคะเนี่ยอัดแล้วก็โถเนี่ยแปลว่ามั่งคั่งและเป็นมาจากวิคติกตาผู้มาจากวิเศษณะอัตโถแปลว่ามั่งคั่งนะคะมหัทโนนะคะเป็นมาจากวิคติกตาผู้มาจากวิเศษณะนะ มหัทโนแปลว่ามีทรัพย์มากทรัพย์คือตัวนี้ค่ะแล้วเอาตัวสระโอออกไปเนี่ยทอทงนอหนูนะธนะเนี่ยแปลว่าทรัพย์ซึ่งเราเรียนแล้วนะแล้วตัวเนี้ยมันมาจากตัวนี้ค่ะมหา เนี่ยนะมหาแปลว่ามากนะคะก็แปลว่ามีทรัพย์มากเราก็ต้องจำว่าตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่ามีทรัพย์มากมหาธโนแล้วโพโคนี่ทับศัพท์นะคะเป็นอะไรคะโภคะ ทับศัพท์ไปเลยนะโพโคแปลว่าโภคะแล้วมากมาจากไหนมาจากมหานะคะเพราะฉะนั้นเป็นมาจากวิคติกตาผู้มาจากวิเศษณะมีโภคะมากคือศัพท์ตัวนี้มหาโภโคแปลว่ามีโภคะมากแล้วตอนนี้ อะเนี่ยแปลว่าปฏิเสธแปลว่าไม่นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยปุตตะโกเนี่ยปุตตะเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าบุตรนะคะแปลว่าบุตรก็แปลว่าอะไรคะไม่มีบุตรเนี่ยมันมีตัวนี้แปลว่าไม่อันนี้แปลว่าไม่มีบุตรตัวนี้เป็นมาจากวิคติกตาผู้มาจากวิเศษณะไม่มีบุตรมาจากอปุตตะโกนะคะแล้วก็อโหสิเนี่ยได้มีแล้วเพราะอะไรคะเพราะว่าต่อด้วยสาวัตถียังนะในเมืองชื่อว่าสาวัตถีแต่ถ้าเกิดสาวัตถีเนี่ยไปอยู่ตอนต้นอโหสิตอนสุดท้ายก็ตอบว่าได้เป็นแล้วตัวเนี้ยมีเปลี่ยนเป็นได้เป็นแล้วโอเคนะก็จบตรงนี้นะเราก็ขึ้นประโยคใหม่ ประโยคใหม่ของตรงนี้นะคะโสเศรษฐีอันนี้จะง่ายมากนะเราก็ดูยังไงคะเราดูเงามันเป็นอะไรคะโสก็คือปุงลิงใช่ไหมคะพอเป็นปุงลิงเราก็จะต้องเป็นอะไรคะนามตัวจริงก็ต้องเป็นปุงลิงแต่ว่าเราเอาตัวเดิมนะคะเศรษฐีมาเขาหมายถึงใครเขา เวลาเขาพูดถึงคนเดิมเนี่ย เขาจะหมายถึงเขาคนนั้นก็เป็นสรรพนามเนี่ยเป็นสรรพนาม ใช่ไหมอันนี้สรรพนามเนี่ยเขาจะไม่พูดชื่อซ้ำใช่ไหมคะเขาก็บอกโสไปเลยอย่างเงี้ยแต่นี้พอประธานคือเศรษฐีตัวนี้เราก็ใช้ประธานตัวเดิมคือเศรษฐีนะคะเพราะว่าในนี้มีเครื่องหมายคำพูดไหมไม่มีเพราะมันเป็นเลขนอกถูกไหมคะ ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าพอมันเป็นเลขในมันจะต้องเปลี่ยนประธานถูกไหมแต่นี้เป็นเลขนอกเขาพูดถึงคนเดิมโสตัวเนี้ยหมายถึงคนเศรษฐีคนนั้นนะเศรษฐีคนเนี้ย เศรษฐีคนนี้นะเศรษฐีคนนี้แล้วเอาเศรษฐีลงมาด้วยนะคะเป็นโสเศรษฐีโอเคไหมแล้วก็เสร็จแล้วเวลาเราดูประธานนะพอเราดูประธานเราก็ต้องดูกิยาด้วยนะคะเราก็มาดูว่ากิยาตัวเนี้ยประธานนี่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมเขาเรียกว่าเอกวจนะ เพราะฉะนั้นอโหสิก็เป็นอะไรคะเอกวจนะเหมือนกัน
อาจารย์ขาขออนุญาตค่ะเวลาค่ะ
นะ ค่ะ หมดเวลาแล้ว แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกแล้วเข้ากันใหม่นะวันนี้อาจจะได้สอน3คลิปเนาะ3คลิปไปเลยนะ